ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมเกม CookieRun Tower of Adventure กันอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 19 กันยา จริงๆแล้วปกติเกมนี้เนี่ย patch ใหม่เนี่ยจะอัปเดตทุกๆวันพุธในทุกๆ สัปดาห์ด้วยกันนะครับผมจะ patch เล็ก patch น้อยเนี่ยก็จะอัปเดตทุกวันพุธเสมอนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยได้มีการเลื่อนอัปเดตจากวันพุธมาเป็นวันพฤหัสนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตสั้นๆคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยมีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ หรือมีกาชาอะไรมาให้เราเปิดใหม่ๆกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันทีละหัวข้อกันเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม CookieRun Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line @thehuntshop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตู้กาชาของเรากันเลยดีกว่านะผมได้มีการอัปเดต artifact มา 1 ใบนะผมเป็น artifact ระดับ Epic ที่ตัวละครแบบไหนก็ใส่ได้นะผมไม่ว่าจะเป็น Striker Smash หรือว่าสายอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมด ไม่มีการ fix ตำแหน่งในการแสดงผลเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับ นั่นก็คือ artifact ข้ามผ่านไปนั่นเองนะครับผมโดยทางเลือกพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี 35 ความสามารถเฉพาะเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมด เมื่อคุกกี้ที่ติดตั้งโจมตีตรงเป้าหมายได้ทำให้ตาย 3 ครั้งนะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้เนี่ยเป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็มี cool time อยู่ 15 วินาทีนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าอัพเต็มเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับผมเพิ่มความเสียหายธาตุ18 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ 24%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าให้พูดกันตรงๆมันก็คล้ายๆกับเจ้าการ์ดของการ์ดนินจานั่นเองนะครับแบบเป็นการ์ดนินจาที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาในระดับ Epic เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผมแล้วก็ทำให้ stat เนี่ยมันสูงกว่าการ์ดนินจาแบบคนละขั้นกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะได้ artifact ข้ามผ่านไปนะผมใช้เอาไว้ไปลงวงกต boost damage ให้เพื่อนร่วมทีมหรือว่า boost damage เวลาเราปั่นวงกตเนี่ยก็สามารถเปิดหรือว่ามาจัดกันได้เลยนะครับผมจัดไป 5 ดาวหรือบางคนจะเปิดติดตัวไว้สักดาวหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับผมส่วนตู้ pick up อื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับคุกกี้รสลูกอมเม็ดก็ยังอยู่นะครับผมคุกกี้รสพริกป่น Rockstar แล้วก็ตู้ artifact ก็ยังเหมือนเดิมเช่นกันนะครับผมก็มีอัปเดตเข้ามาแค่ตู้เดียวนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับแวะมาอัปเดตโหมด raid สั้นๆซึ่งใครหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้ไปอยู่แล้วเนาะแต่บางคนเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยได้เข้าเกมนะครับผมก็อัปเดตกันสั้นๆ คือเจ้าโหมด raid เนี่ยได้มีการ re-rank แล้วก็เปลี่ยน raid ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ raid ล่าสุดคือค้างคาวเบอร์รี่นะครับผมโดยพลังต่อสู้ที่ต้องการก็ 40,000 เหมือนเดิมยังมีศึก rank เหมือนเดิม 48,000 และธาตุที่แนะนำก็คือธาตุมืดกับธาตุไฟนั่นเองนะครับผมใครอยากจะทำ10%ใครอยากทำกี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมมาลง ศึก rank ค้างคาวเบอร์รี่กันด้วยนะครับโหมดยุทธการกวาดล้างนะครับผมได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเล่นใหม่นะครับผมจาก map ตอนแรกเป็น map ป่านะครับผมตอนนี้เป็นยุทธการกวาดล้างวิหารนะครับผมแล้วก็ quest รายวันปกติเราจะต้องทำ150,000 แต้มนะครับเพื่อที่จะเอาเจ้าตัวคุกกี้เสี่ยงทายเนี่ย1อัน แต่ตอนนี้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมได้มีการ ปรับเปลี่ยนของรางวัลเป็นคุกกี้เสี่ยงทาย 2 อัน แต่เพื่อนๆจะต้องทำแต้มถึง 300,000 แต้ม ซึ่งก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมก็อย่าลืมมาลงคุกกี้เสี่ยงทายกันด้วยนะครับ เก็บ buff ใหม่หมดเลยนะครับ เก็บ buff ใหม่หมดเลย แล้วก็พอได้ buff ปุ๊บเนี่ยก็อย่าลืมมาลงทำคะแนนเพื่อที่จะเอาของรางวัลใน rank กันด้วยนะครับ ซึ่งของรางวัลในส่วนของยุทธการก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ได้มี 10%ยังมีแต่ top 30%แล้วก็เพชรเท่าเดิม แล้วก็ตั๋วเท่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับยุทธการกวาดล้างนะครับผมในส่วนของร้านค้านะครับก็ได้มีการอัปเดตแพ็กเกจฉลองเปิดตัว Artifact ใหม่นะครับผมก็ใครที่เป็นสายกาชาหรือว่าสายเติมนะครับผมและอาจจะเปิด Artifact ใหม่แบบคุ้มค่าเนี่ยตอนนี้ก็มีเจ้าแพ็กเกจฉลองเปิดตัว Artifact ใหม่มาให้ได้ซื้อกันแล้วนะครับผม 275 บาทนะครับซื้อได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผมใน 1 ครั้งเนี่ยคุณจะได้ตั๋วเลือกสุ่ม Artifact ทั้งหมด 20 ตั๋วก็ถ้าเหมาหมดนี่ก็จะได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแพ็คนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่อยากจะเปิด Artifact ใหม่หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะซื้อตั๋วเลือกเนี่ยไปเปิด Artifact ตัวละครที่คุณต้องการในตู้ raid ก็ได้เช่นกันนะครับผมในส่วนของศูนย์ผลิตนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตชุดมงกุฎทองคำแล้วก็ชุดนักมายากลนะครับให้เราได้ craft กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ต้องการชุดมงกุฎทองคำหรือนักมายากลเนี่ยก็อย่าลืมมา craft กันได้นะครับผมมีตั้งแต่หมวกไปจนถึงเสื้อแล้วก็กางเกงเลยนะครับผมมีปกติเลยให้ craft ได้ทุกส่วนใครที่ขาดอันไหนอยู่ก็อย่าลืมมา craft กันได้นะครับโดยเฉพาะชุดทองคำเนี่ยหลายคนอาจจะต้องการไปให้เจ้าตัวลูกอมเม็ดหรือว่าเจ้าตัวแปะธาตุของเพื่อนๆได้ใช้กันอย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับศูนย์ผลิต Artifact ได้มีการอัปเดต Artifact Soda Artifact โคราบีแล้วก็ Artifact คาโมไมล์เข้ามาใหม่นะครับผมมีเวลาอีก 12 วันในการหาเศษชิ้นส่วนนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเป็น main โคราบีนะครับผมตอนนี้ Artifact โคราบีได้เข้าสู่ตู้ craft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมมา craft กันได้เนาะหรือใครอยากจะได้การ์ดไหนเนี่ยก็สามารถมา craft กันได้เลยนะครับผมจากโคราบีนี่ถือว่ามาค่อนข้างเร็วและผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องการอยู่เป็นอย่างมากบางคนขาดแค่ดาวเดียวครบ 5 บางคนขาดแค่ 2 ดาวครบ5เนี่ยการ craft ตรงนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระในการหาการ์ดของโคราบีหรือว่าการ์ดของตัวละครที่เราต้องการไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตัดมาที่ประกาศนะครับผม Raid Champion เนี่ยจะมีการเปิดซีซั่น2เนี่ยกำหนดการก็คือวันที่ 20 กันยาเวลา 7 โมงเช้าก็คือวันพรุ่งนี้นะครับนับจากวันที่ผมอัดคลิปคือวันที่ 19 เนาะเป็นวันศุกร์ที่ 20 กันยา 7 โมงเช้าจนถึง 2 ตุลา 6 โมงเช้านั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่รอ Raid Champion อยู่นะครับผมก็ให้เวลาเตรียมตัวอีก 1 วันก็คือวันนี้เนาะวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปลุย Raid Champion กันก็เดี๋ยวใน live stream ผมเนี่ยก็จะมีการแบก Raid Champion กันเหมือนเดิมนะครับผมส่วนของรางวัลตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบเลยเนาะเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดของ Raid Champion ซีซั่นต่อไป หรือว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมอาจจะทำคลิปอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนของรางวัลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนกติกา ซึ่งมีแน่ๆครับกติการูปแบบในการเล่นอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับผมของรางวัลที่แลกอาจจะเปลี่ยนไปชุดอะไรจะมาให้แลกจะมีอะไรเข้ามาให้แลกใหม่บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีการเน้นย้ำเช่นเดิมว่าเหรียญ Raid Champion จะหายเมื่อเริ่มซีซั่นใหม่นะครับควรแลกให้หมดก่อนเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Raid Champion ยังไม่มาวันนี้นะครับผมหลักๆก็มาแค่นี้ครับอัปเดตล่าสุดไม่ได้มีอะไรมากมายเพิ่มเติมนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ patch อัปเดตล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันที่ 19 นี้นะครับผมบางคนอาจจะงงว่าไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นแล้วเหรอ ใช่ครับ ไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นแล้วเลย Time Attack ก็ไม่ได้มาใหม่นะครับผมอาจจะเป็นช่วงในการเว้นพักเพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้น Raid Champion ด้วยนะครับผมทางทีมงานเนี่ยก็อาจจะต้องพักหลายกิจกรรมไว้ก่อน รวมถึงกิจกรรม login แจกของเนี่ยก็ยังมีระยะเวลาในการ login แล้วได้ของเนี่ยที่ยาวนานมากๆอยู่ตั้ง 2 กิจกรรมด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมากมายส่วนของกิจกรรมเพิ่มเติมตอนนี้นะครับผมทุกอย่างก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือมีเปลี่ยนบางกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมยุทธการนะครับผมก็ได้มีการเปลี่ยน map ไปเนาะแล้วก็มาให้พวกเราเนี่ยเก็บ buff แล้วก็เล่นกันใหม่นะครับผมเพิ่มในส่วนของของแจกเนี่ยให้มากขึ้นจาก 1 เป็น 2 แต่ว่าก็ต้องเล่นให้มากขึ้นอีกเท่าหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าแต้มไม่ได้สูงมาก ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าหรือ live stream สด สวัสดีทุกคนครับ